ข้อนี้นะเขาบอกว่าให้ใช้เวกเตอร์ cross product เนี่ยในการหาค่าโมเมนต์รอบแกนที่ผ่านจุด O ก็คือ เอ็ม โอ เนี่ยเท่ากับ R cos T อันเกิดจากแรงดึง T เท่ากับ สิบสอง กิโลนิวตันดังรูป แล้วก็ใช้เวกเตอร์หาโมเมนต์ของแรง T รอบแกน x ก็ตอนแรกเราจะมาวาดก่อนว่ามันเป็นยังไง ตรงนี้นะ เราจะดึงขึ้นตรงนี้ไปเป็นจุด C ซึ่งมันลากมาตรงนี้ ตรงนี้เป็นแกน Z นะ ตรงนี้เป็น x แล้วก็ตรงนี้เป็น y อันนี้คือ C เนาะ เขาบอกว่า แล้วให้ตรงนี้เป็น C ปุ๊บ ให้ตรงนี้เป็น A ตรง C เนี่ยคือ ศูนย์ x เท่ากับ ศูนย์ y เท่ากับ สิบแปด แล้วก็ z เท่ากับ สามสิบ ตรงส่วน A เนี่ย จะเท่ากับ x เท่ากับ สี่จุดห้า y เท่ากับ สิบแปด แล้วก็ z เป็น ศูนย์ ตามรูปนี้เลยนะ แล้วเขาบอกว่า t เนี่ยเท่ากับ สิบสอง กิโลนิวตัน t เท่ากับ สิบสอง กิโลนิวตัน อันดับแรกนะ เราจะหา อาร์ ซี เอ ก่อนเนาะ อาร์ ซี เอ R ของ ซี เอ กึบ ก็คือหัวลูกศรลบด้วยต้นลูกศรนะ คือ สี่จุดห้า สี่จุดห้า ลบ ศูนย์ สิบแปด ลบ สิบแปด แล้วก็ ศูนย์ ลบ สามสิบ เนาะ จะได้เป็น สี่จุดห้า ลบ ศูนย์ ก็เป็น สี่จุดห้า i สิบแปด ลบ สิบแปด ก็เป็น ศูนย์ j เนาะ แล้วก็ ศูนย์ ลบ สามสิบ ก็เป็น ลบ สามสิบ k ลบ สามสิบ k ต่อไปเรามาหาขนาดของ ขนาดของมันกันเนาะ แล้วก็จะใส่ square root อาร์ ซี เอ ไป เท่ากับ square root สี่จุดห้า กำลังสอง ลบด้วย สามสิบ กำลังสอง พอแก้ออกมาแล้วเนี่ย จะเท่ากับ สามสิบจุดสามสามหก เราต้องการหาเวกเตอร์หนึ่งหน่วยของตัวเวกเตอร์ ซี เอ เนาะ ตรงนี้เราต้องการหาเวกเตอร์หนึ่งหน่วยของมัน ก็คือ U C A เท่ากับ เวกเตอร์อันเดิมคือ สี่จุดห้า สี่จุดห้า i ลบด้วย สามสิบ k เราก็จะนำมันมาหารด้วยขนาดของตัว ซี เอ เนาะ เวกเตอร์ ซี เอ ก็คือ สามสิบจุดสามสามหก แล้วเขาบอกว่าแรง T เนี่ยคือ สิบสอง กิโลนิวตัน ซึ่งก็คือแรง T เนี่ยจะเท่ากับ สิบสอง ส่วนด้วย สามสิบจุดสามสามหก แล้วคูณด้วยเวกเตอร์ตัวนี้เนาะ สี่จุดห้า i ลบ สามสิบ k พอเราบวกพอเราหารออกมาแล้วจะได้เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดแปด i ลบ สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด k กิโลนิวตันเนาะ ต่อไปเรามาดู อาร์ โอ เอ เนาะ อาร์ โอ เอ เนี่ยเท่ากับ ก็คือตรงนี้ O คือ ศูนย์ ศูนย์ เนาะ ก็เท่าเท่ากับ สี่จุดห้า ลบด้วยตรงนี้เนาะ สี่จุดห้า ลบ ศูนย์ แล้วก็ สิบแปด ลบ ศูนย์ ก็เท่ากับ สี่จุดห้า i บวก สิบแปด j เมตร อันนี้ลืมใส่เมตร ปึ๊บ ต่อไป เราจะหาโมเมนต์ของแรง F รอบจุด O เนาะ ก็คือโมเมนต์รอบจุด O เนี่ยเท่ากับ R ของ โอ เอ คูณด้วยแรง F ก็คือก็คือเอาเราเอามาคอสกันก็คือ I J K เนาะ K R ของ โอ เอ ก็คือ สี่จุดห้า สิบแปด แล้วก็ ศูนย์ ส่วนแรง F ที่เราหามาคือ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ศูนย์ แล้วก็ลบ สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด ให้เราทำการ คูณทะแยงมาแบบเด็ดเนาะหาแบบเด็ดตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้หนึ่งอัน ตรงนี้หนึ่งอัน แล้ว แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งอัน เนาะแล้วก็ลบด้วยตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ พอเราทำออกมาแล้วเนี่ย เราจะได้เป็น ลบสองหนึ่งสามจุด เจ็ด i บวก ห้าสิบสามจุดสี่สอง j แล้วก็ลบด้วย สามสิบสองจุด ศูนย์สี่ k กิโลนิวตันเมตรเนาะ เพราะเป็นการคอสกัน ต่อไปเราจะเอา ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้โมเมนต์ที่เราได้มาเนี่ยมาหาขนาด ขอไปหน้าถัดไปนะปึ๊บ ขนาด ของ M O เท่ากับ square root สองหนึ่งสามจุดเจ็ด จุดเจ็ดทั้งหมดกำลังสอง บวกด้วย สี่สองทั้งหมดกำลังสอง ลบบวกด้วย ลบสามสิบสองจุดศูนย์สี่ทั้งหมดกำลังสอง พอเราทำออกมาแล้วนะ เราจะได้โมเมนต์ตรงนี้เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ สองจุดหก กิโลนิวตัน ต่อเมตร ทีนี้ในส่วนสุดท้ายก็คือโมเมนต์โมเมนต์ของแรง T รอบแกน x เนาะก็คือ mx จะมาหา mx ว่ามันเท่ากับเท่าไหร่ mx เนี่ยจะเท่ากับ ux dot rca แล้วก็ cos กับ f จะได้เท่ากับ ux เนี่ยคือ มันจะได้เท่ากับอย่างนี้เนาะ สี่จุดห้า สิบแปด ศูนย์ หนึ่งจุดเจ็ดแปด ศูนย์ ลบสิบเอ็ดจุด แปดเจ็ด ที่มันเปลี่ยนจาก ไอ เจ เค เป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์เนี่ยเพราะว่ามันคือในแนวแกน x นะแกน x เลยเป็นตรงนี้ พอเราทำออกมาแล้วนะ เราจะได้เท่ากับ ลบสองร้อยสิบสามจุดเจ็ด กิโลนิวตัน อ่า เครื่องหมายลบเนี่ย หมายถึงว่ามัน มีทิศทางตามเข็มนะ เมื่อ เมื่อแบบเรามองเข้าจุด O ในแนวแกน x อะ คือมันมีทิศ ตามเข็ม อันนี้ก็คือคำตอบเนาะ เอ่อ N S อ๋อ อันนี้อันเดียว อันนี้อย่างเดียว อันนี้อย่างเดียวที่เป็นคำตอบก็คือรอบแกน x เนาะ อันนี้คือคำตอบ